ประเดิมเล่มแรกกันด้วยชีวิตดีๆ มีได้ทุกวัน ที่จะชวนคุณมาขยับร่างกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะ โดยในเล่มได้อัญเชิญพระราชนิพนธ์เรื่องกีฬาเป็นยาวิเศษในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เมื่อราว10 ปีก่อน อันมีใจความที่ทรงบรรยายถึงเรื่องราวของการออกกำลังกายและทรงกีฬาของพระองค์ตั้งแต่เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์มาประทานเล่าให้ฟังอย่างออกรสนอกจากนี้ในเล่มยังได้รวบรวมการออกกำลังกายแบบต่างๆ มาให้ผู้อ่านได้นำไปเป็นไอเดียในการเริ่มต้นออกกำลังกายกันด้วย ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการมีกิจกรรมทางกายในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม เช่นการทำงานบ้าน อย่างกวาดบ้าน ถูบ้าน หรือเปลี่ยนวิธีการเดินทาง โดยหันมาใช้จักรยานหรือการเดินให้ได้อย่างน้อยต่อเนื่อง 10 นาทีต่อครั้ง นอกจากนี้เขายังได้แนะนำวิธีออกกำลังกายแบบอื่นๆไว้ด้วยค่ะเช่น การฝึกโยคะท่าต่างๆด้วยตนเอง ไปจนถึงการวิ่งและการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ หากคุณอยากมีสุขภาพดีอย่ารอช้าค่ะ ลงมือทำซะตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่สุขภาพดีและร่างกายที่แข็งแรง จะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ